ไลฟ์สสาระวาไรตี้ที่ถ่ายทอดผ่านโซเชียล วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวสิงคโปร์แบบประหยัดนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ Mido Hostel ก่อนครับ ขึ้นชื่อว่าประหยัดเราก็ต้องนอนแบบนี้ครับ โฮสเทลอาจจะไม่เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ ที่นิยมประหยัดนะครับ save cost เนี่ยจะใช้โฮสเทลเป็นหลัก ส่วน Mido นี่นะครับก็จะเป็นโฮสเทลที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับ แล้วก็นี่ครับการอยู่โฮสเทลก็มีขั้นตอนรวมกันนะครับ เช็คอินเช็คเอาท์เขาจะปิดไฟกี่โมง ช่วงอาหารเช้ากี่โมงนะครับ โดยที่ทุกคนดูแลตัวเองครับ คีย์การ์ด กุญแจล็อกเกอร์เขาก็จะให้มานะครับ ส่วนห้องน้ำห้องท่าอะไรทั้งหลายเป็นลักษณะใช้รวมกันนะครับอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมเลือก Mido Hostel นะครับ เพราะว่าใกล้นี่ครับศูนย์อาหาร ซึ่งเราตั้งคอนเซปต์ในการมาเที่ยวสิงคโปร์ครั้งนี้เป็น low cost นะครับ หรือแบบประหยัด เราก็จะกินกันตาม food center นะครับ อย่างนี้นะครับ เขาเรียก Food Hawk Food Hawk อะไรของเขาสิงคโปร์นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะมีอาหารท้องถิ่นนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ เวลาใครมาสิงคโปร์ให้ลองชาเขาครับ ยิ่งกินคู่กับนี่เลยนะครับ ขากบอบหม้อดิน ใครมาแล้วไม่ได้กินนะครับ ถือว่าพลาดเลยนะครับเมื่อหนังท้องตึงหนังตาหย่อนครับ เราก็กลับมาที่ Mido Hostel ตอนนี้ก็ได้เวลาปิดไฟแล้วนะครับ สังเกตนะครับจะมืดๆ แต่ว่าไม่ต้องกังวลครับ ในช่องนอนของเรานะครับ ก็จะมีไฟส่วนตัวเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะของโฮสเทลนะครับ ก็จะเหมือนเอ่ออารมณ์เหมือนนอนตู้นอนรถไฟเนี่ยนะครับ เห็นไหมมีชั้นบนชั้นล่าง แต่เขาก็จะมีช่องเก็บของอยู่นี่ เห็นไหมครับ ที่เขาให้กุญแจเรามาดอกหนึ่งจำได้ไหมคู่กับคีย์การ์ด อ่า เราก็เอาของของเราเนี่ยที่เราจะไม่พกพาไปไหนเนี่ยใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดล็อกไปนะครับ อ่า มาถึงไอ้ช่องนอนนะครับ ไม่รู้จะเรียกเรียกห้องไม่ได้นะ เรียกเป็นช่องนะ แต่เข้ามาก็จะมีเอ่อสวิตช์ไฟฟ้า ปลั๊กไฟฟ้าที่แขวนเสื้อผ้า มีหมอน มีผ้าห่มครับเช้าก่อนออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ เราก็มาสำรวจอาหารเช้าที่เขาว่ามันก็จะมีแค่ชากาแฟขนมปังนะครับ หรือใครซื้ออาหารมาก็มีถ้วยจานชามให้ยืมพร้อมล้างเองด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญเขาจะมีนี่ครับ เครื่องกรองน้ำ เราก็สามารถกรอกน้ำไปดื่มระหว่างท่องเที่ยวได้ครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นวิดีโอนะครับ ว่าที่ผมเลือก Middle Hostel เพราะทำเลครับ ทำเลของ Middle Hostel เนี่ยถือว่าอยู่ตรงใจกลางเมืองนะครับกับปกติสิงคโปร์อยู่ตรงไหนก็กลางครับเพราะว่าเกาะมันเล็ก แต่มันใกล้จุดขึ้นรถครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดินหรือรถเมล์แต่ครับอย่างที่ผมบอกครับ เราตั้งคอนเซปต์ในการท่องเที่ยวแบบประหยัด รถเมล์ครับ เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุด เพราะสามารถเดินทางไปไหนต่อไหนได้และค่ารถเมล์เขาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับค่ารถไฟใต้ดิน รถเมล์ถูกกว่าที่สำคัญมันได้เห็นรอบข้างครับ ได้เห็นเมือง ได้เห็นวิถี ซึ่งถือว่าเราได้เที่ยวเป็น city tour ไปในตัวครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลว่าไม่เอาไม่เอาขึ้นรถเมล์ฉันกลัว ขอบอกกันนะครับ การขึ้นรถเมล์ที่สิงคโปร์มันง่ายมากนะครับ เขาจะมีแผนผังระบบการเชื่อมต่อเขาเป๊ะจริงๆ ซึ่งผมได้ทำวิดีโอการขึ้นไว้ อีกวิดีโอหนึ่งเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ หลังจากตะลอนกันมาทั้งวันนะครับ ผมก็ยังพามาอีกที่หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ของการมาสิงคโปร์ ก็คือห้างมุตตาฟาครับ ในห้างนี้ก็โอ้โหสารพัดจะมีของแล้วก็โคตรถูกนะครับ แต่เป้าหมายอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เรามาห้างมุตตาฟาไม่ใช่มาช้อปปิ้งนะครับ เพราะว่า low cost นี่ไม่ได้เน้นช้อปปิ้ง ข้างๆห้างมีมีนี่เลยครับ ศูนย์อาหารซึ่งตามชื่อห้างครับมุตตาฟาก็จะเป็นอาหารอินเดียนนะครับ คือสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่หลากหลายทางวัฒนธรรมชาติพันธุ์และก็ภาษา เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยวคือการได้ไปไล่ชิมสารพัดอาหารของเขานี่แหละครับ โดยอาหารอินเดียผมแนะนำมาแถวนี้ครับ ห้างมุตตาฟาครับ ห้างมุตตาฟาก็อยู่ไม่ไกลจาก Middle Hostel ที่ผมเลือกนะครับ นี่ก็คือเหตุผลทำไมผมชอบมานอนที่ Middle Hostel นะครับ ก็วันนี้เราเที่ยวสิงคโปร์แบบประหยัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีที่เที่ยวแบบไหนอีกอย่าลืมกด subscribe กดระฆังไว้นะครับ มีโอกาสผมจะมานำเสนออีก สวัสดีครับ